ก็ในที่สุดก็มากันแล้วผมสำหรับน้องยี่สิบเอ็ดร่างใหม่ครับผมร่างแรงเอส ก็นะครับผมหลังจากที่ผมอัปเดตเกมเสร็จเนี่ยผมก็ไม่รอช้าผมก็รีบอัดคลิป เปิดกาชาให้ท่านผู้ชมดูครับผม มาดูซิว่าวันนี้เนี่ย ผมอ่ะจะได้ทั้งอาวุธกับตัวละครหรือเปล่าผมมองว่าเพชรผมก็ยังฟื้นไม่ดีเลยหลังจากตู้คริมสันเวียบครับผมมาอย่ารอช้าผมท่านผู้ชมไปดูกันเลย นะครับท่านผู้ชม ด้วยเพชรที่จำกัดครับผม มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้น้องยี่สิบเอ็ดมาหรือเปล่าผม ส่วนอาวุธกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะต้องรอไปลุ้นอีกทีครับผม มา อย่ารอช้าผมสิบล้อแรกลุย ขอให้มาเร็วๆเฮ้ยปึ๊ด เฮ้ยผมลืมดูตู้ว่าตู้อะไรเมื่อกี้ กดตู้ถูกเปล่าวะ เดี๋ยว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  ตู้กี่เปอร์เซ็นต์โอเค การันตีหกสิบ ตามมาสุดทางอยู่ แป๊บลุยต่อ ขอร้องหลับน้องยี่สิบเอ็ดออกก่อนการันตีได้ไหม โอ้ยส้ม ออกก่อนการันตีเหอะนะ นะโอ้โห กำลังเข้าสู่ บัตรบัตรดำนะครับผม ดูแล้วผมไม่น่าจะได้แค่สุ่มอาวุธครับผม โอ้ย แย่แล้วสิ อันนี้ก็น่าจะเอ้ยยังไม่การันตีกัน โอเค ปุ๊บ แซงเหอะเออโอเคอย่างน้อยมากกว่าการันตี น่าจะน้องยี่สิบเอ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เพราะเมื่อกี้ตู้มันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ ปึ๊บ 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 ยังไม่มาอีกเหรอ <laughs> มาแล้วโอเคน้องหยิบมาแล้ว ตุ่ม ต่อไปก็ตู้อาวุธครับท่านผู้ชม ไอ้นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตู้อาวุธน้องยี่สิบเอ็ดน้องยี่สิบเอ็ด นี่ นี่โอ้ยเลทแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสหลุดเลทยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หวังว่าเราจะไม่เป็นเช่นนั้นนะ <laughs> ก็เคยหลุดไปแล้วครับผมไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลุดเลทเนี่ย มา เอาเลยผม กด ออกออกไปเลยเถอะ ออกเลยไหม เฮ้ยออกมาแล้วสีแดง เฮ้ย เฮ้ย เหมือนตู้มันเป็นใจ ปึ๊บ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่าหลุดอย่าหลุดโอ้โห
No, God!
นั่นไงมันหลุด จนได้
No, God, please, no!
โอ้
No!
ย
No!
โอ้โห
No!
หลุดจนได้ มาครับผม กดต่อครับ ต้องเอาอาวุธก่อนเนาะสัตว์เลี้ยงมันยังไม่ถึงขั้นจะปีขนาดนั้น เอาอาวุธให้ออกก่อน เดี๋ยวถ้า ไม่เหลือเพชรก็เอ้ยไม่เหลือไอ้ บัตรดำก็เดี๋ยวค่อยเติมอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเค ปึ๊บ ออกก่อนได้ไหม ออกก่อนได้เปล่า ออกก่อนได้เปล่า โอเคออกก่อนการันตี แต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันหลุดเองแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะอย่าหลุดเลย ปุ๊บโอเคอาวุธมา แจ๋ว โอเคต่อไปก็เป็น ปัดพอไหมเนี่ย <laughs> ปัดพอไหมเนี่ย ว่าไม่น่าจะพอครับผมโอ้อด <laughs> อ่าผมเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้วเนี่ย การันตีที่ยี่สิบโลเหรอ ถ้าผมไปฟาร์มไอ เดี๋ยวนะ ถ้าผมไปฟาร์มภารกิจ mission daily เอ้ยไม่ใช่ daily ดิ นี่ อ่าถ้าผมฟาร์มผมน่าจะได้สักสักรอบอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนครับผมเดี๋ยวจะลองวัดดวงครับผมว่าสิบโลนี่มันจะออกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตรอคู่ครับผม เอาละครับท่านผู้ชม วัดดวงสิบโลครับผม ไม่ได้คือไม่ได้ครับผม อาจจะต้องไปฟาร์มเพิ่มครับผมมา สิบโล สุดท้ายของคลิปนี้ครับผม มา น่าจะเป็นไฮยีน่าป่ะเนี่ย สัตว์เลี้ยงดูน่ากลัวจัง มากดกันเถอะ ขอให้ออกเถอะ ขอให้ออก แดงไหม เฮ้ยแดง จบสวย มันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชม โอ้ย จบสวย เอ้ย ต้องอย่างนี้สิ ฮ่าชื่นใจหน่อย เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมได้มาแล้วผมสัตว์เลี้ยงของน้องยี่สิบเอ็ดครับผม มาเดี๋ยว เราจะไปลองเล่นน้องยี่สิบเอ็ดกับผมว่าน้องยี่สิบเอ็ดเนี่ยเล่นสนุกขนาดไหนผมไปดูกันเลย มาครับท่านผู้ชม
獲物の匂いがする。
มาลองเล่น combo ครับผม มา combo แรก กด off
ね、
basic attack ทุบลงพื้น
あいつらを切り裂く。
มีเกจด้วยกด off
あなたは。
basic attack
ここへ逃げるの？
อ๋อ เมื่อกี้มันมันจะมีแสงไฟด้วยครับผม ถ้าท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้เราต้องกดให้ทันแสงที่มันตังฟิ้งเมื่อกี้แล้วมันจะคมออก combo เมื่อกี้ ต่อไป อันนี้กด off หนึ่งครั้ง
爪、
off ครั้งที่สอง
あいつらを切り裂く。
อ๋อ จะกลายเป็นนี้เหรอ อ๋อ มันให้กดตีต่อด้วย ง้อ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด อันนี้ โอ้ย นี่แหละที่ผมบอก ผมไม่ค่อยถนัด combo อย่างเงี้ย กด off หนึ่ง
あなたの色。
off สอง
あなたは、
basic attack
ここへ逃げるの？
แล้วก็ โอ้ ไม่มี off แล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ off หนึ่ง
爪、
off สอง
あなたの色。
ตีปกติ
あなたは、
อ๋อ ไม่ต้องเร็วๆ
ここへ逃げるの？
โอเค มันกดช้าๆไม่ได้ ต้องกดเร็วๆ มันมันไม่กด อันนี้ตีต่อ ตามด้วย
獲物、
ulti โอ้โห
逃げなさい、逃げなさい。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มัน off off อ่ากด off หนึ่ง off สอง basic attack แล้วก็ อ่า off สาม แล้วก็ อ่า กด basic attack ต่ออีกทีนึง น่าใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปลองดูครับผมผมไปลองดู นี่แหละที่ผมไม่ถนัดอย่างเงี้ย <laughs> อ่า off หนึ่ง
爪、
off สอง
あいつらを切り裂く。
ตามไปตีปกติ off สาม
あなたの色。
แล้วก็ basic attack ใช่ไหม เออ ไม่ใช่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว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 อ่า off หนึ่ง
あなたの色。
off สอง off หนึ่ง off เอ้ย
爪、
มันมันต้องเร็ว มันต้องเร็ว
あいつらを切り裂く。
off หนึ่ง off สอง
手足、
ตีปกติ off สาม
緩めてはダメ。
แล้วตีปกติใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยกดตีรัวๆพอจนคอมสุดท้ายก็กด
獲物、
ทำไม่ตายอย่างนี้เปล่า
逃げなさい、逃げなさい。
ใช่ไหม น่าจะถูก เออ น่าจะถูกแหละ <laughs> อ่า ผมจะมาโฟกัสตรง combo นี้นิดนึงครับผมพอดีเอาจริงผมเองก็ไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้ อาจจะฟุกกดติด อ่า กด off หนึ่งครั้งปุ๊บ
あなたは、
off ไปตี attack เนี่ยพอมันดังชิงปุ๊บ
ここへ逃げるの？
เนี่ยมันจะเป็นแสงชิงเมื่อกี้ แล้วก็กดตีต่อไปเลยมันจะพุ่งแล้วก็กลับมา อ่า โอเค ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ต่อไปเดี๋ยวจะไปสู่ combo ยาก ไอ combo
爪、あいつらを切り裂く。
combo ไอ combo ไม่ตายเมื่อกี้ครับ
あなたの色。
<laughs> combo ปิดอะ เดี๋ยวกดไปก่อน โอเค เนี่ยมาถึง combo ทีเด็ดครับผม อ่าสาม off หนึ่งสองไปตี attack กดไปทีนึง
あなたは、あなたの色。
แล้วก็ตีปกติ แล้วก็กดตีค้างตึ๊ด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 โอเค มันต้องกัดก่อน แล้วก็ตามด้วยท่าไม่ตาย
獲物、逃げなさい、逃げなさ
ถูกไหมโอเค โอเค combo ก็ประมาณนี้ผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมผมขอลองใหม่ สามออฟหนึ่ง
あいつらを切り裂く。
เอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผิดพลาดแล้วผิดพลาดแล้วทำไม หนึ่ง
あなたは
สองตี
ここへ逃げるの？
สาม ตีอีกทีหนึ่ง ปุ๊บทุบแล้วก็กดตีเรื่อยๆ อ่ะแล้วก็รอมันกัดงับ แล้วก็ทำให้ตายโอเค
獲物、逃げなさい、逃げなさい。
ประมาณนี้ <laughs> เล่นมั่ว ประมาณนี้แหละ โอเคครับผม ก็จบลงไปกันแล้วครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชาน้องยี่สิบเอ็ดครับผมเป็นไงบ้างเพื่อนๆ ก็ถือว่ายังไม่เกลือมากครับผม <laughs> แต่ว่าก็ครับผมทรัพยากรก็หายวูบเลยครับผม ก็ต้องรอกันใหม่ครับผม เพราะว่าอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยน้องนางเงือกก็จะเข้ามาครับผม ผมก็ต้องรีบเก็บทรัพยากรครับผม อาจจะต้องเติมเก็บพวกบัตรดำรายวันพวกนี้ครับผม ก็นะครับผมก็สำหรับ memory ของน้องยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมก็จะใส่ตามที่ผมขึ้นในภาพผม สำหรับใครที่ต้องการลิงก์ของ ไอตัว memory ที่ต้องที่ต้องใส่ของแต่ละตัวครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็นแนวทางทำตัวละครต่างๆของเพื่อนครับผม สำหรับวันนี้ผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ